สวัสดีครับ จากช่องคนช่างฝัน
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ชาว TikTok และ Facebook ทุกท่านนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้นะคะเป็นโอกาสดีอีกวันหนึ่งนะคะ ที่เจ๊บอลนะคะจะมาปล่อยแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 17 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 ใครพร้อมแล้วนะคะ ฝากกดหัวใจ ฝากกดแชร์และคอมเมนต์เลยค่ะว่าพร้อมแล้วนะคะ ทุกคนค่ะมาใครพร้อมแล้ววันนี้เตรียมพร้อมที่จะปล่อยแล้วนะคะ ทุกคนค่ะใครนะคะ ใครชอบนะคะนำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยได้เลย งวดนี้นะคะงวดประจำวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 นะคะ เจ๊บอลขอ ฟันไปที่เลข 4 นะคะ ขอฟันไปที่เลข 4 ค่ะนะคะ ใครเห็นลอตเตอรี่หรือว่าใครยังไม่มีแนวทางที่จะซื้อลอตเตอรี่นะคะ ให้ไปดูหลัก 4 ได้เลยค่ะ ให้ไปดูหลักที่ 4 ได้เลย ใครชอบตามนะคะ ใครไม่ชอบผ่านดูเพื่อ ความบันเทิงนะคะ ทุกคนค่ะย้ำเพื่อความบันเทิงนะคะ ตัวแรกเลยคือ 45 42 46 และ 48 นะคะ 45 42 46 และ 48 ใครจดไว้เลยนะ ทุกคนนะจดไว้เลยนะคะ ใครเห็นคลิปนี้แล้วจดไว้เลยนะคะ ส่วนเม็ดเดียวของเจ๊บอลคือ 147 นะคะ เม็ดเดียว 147 ตัดเล่นเลย ใครงบน้อยนี่แหละไปเอาตัดเล่นเลยค่ะนะคะ ไปซื้อลอตเตอรี่เลยค่ะ ใครงบน้อยนะคะหรือว่าอยากได้สักใบ2ใบ3ใบอะไรก็แล้วแต่ 14 17 แล้วก็ 47 ได้เลยค่ะนะคะ ขอย้ำก่อนนะคะว่า 147714 เจ๊บอลพักกอบนะคะ ทุกคนค่ะ ถ้ามันชนเลขดังก็คือชนนะคะ เพราะว่าเจ๊บอลไปหาได้มานะคะ เจ๊บอลไปได้มานะคะ 471 นะคะ ซึ่งมันตรงกับเลขดัง เจ๊บอลก็เลย เปลี่ยนนะคะเป็น 147 นะคะ ทุกคนค่ะโอเคทุกคนนะไปหาซื้อลอตเตอรี่เอานะคะ ใครชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะ ใครเห็นแล้วฝากกดหัวใจฝากกดแชร์และคอมเมนต์ได้เลยค่ะว่าขอให้ปังๆนะคะ ทุกคนค่ะขอให้ทุกคนปังๆนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กันนะครับ